โกรธเกลียดคน ที่โกรธที่เกลียดเราก่อน อันนี้เข้าใจได้ ในฐานะปุถุชนคนธรรมดา ถูกใครโกรธ ใครเกลียด มันก็ยากที่จะอดใจ ไม่ให้โกรธเกลียดตอบ แต่ที่มันเข้าใจไม่ได้ก็คือ ไปโกรธไปเกลียด คนที่เขาไม่ได้โกรธได้เกลียดตัวเอง ยิ่งถึงกับไม่ได้รู้จักกัน แค่ได้ยินคนยุแย ใส่ร้ายป้ายสี นินทากันมา ก็ไปหลงเชื่อเขา แล้วโกรธเกลียดเขาไปต่างๆนานา อย่างนี้แหละเข้าใจไม่ได้ครับ